สวัสดีครับนี่อยู่ในช่อง TJ Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกรุกันนะครับผม พอดีขึ้นมาบนบ้านมาไปเจอกระเป๋าพระเก่าๆมาครับ มาดูครับว่าจะมีพระอะไรมั่ง เรือจะรู้จักหรือไม่นะครับ
พระเก็บจนเก่า
พระเก่าจนเก็บเลยครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ สมเด็จวัดไผ่สะดาวครับ ไม่รู้เหมือนกันรุ่นไหนเพราะผมไม่คนที่นี่ครับ นะครับ เผื่อใครรู้จักครับ มีอีกองค์นึงมีสององค์ องค์นี้เนื้อจะเก่ามาก เห็นไหมครับ มีพร้อมกล่องเลยนะครับ อันนี้หลวงพ่อบุญนะครับ หลวงพ่อบุญวัด วังมะนาวครับ เป็นสัตว์เหมือนองค์เหมือนทำเป็นเหรียญกลมๆเหมือน จตุคามรามเทพครับ เห็นไหมครับ พระเก็บของพ่อตาครับผม เราจะแกะข้างหลังให้ดูนะนี่ครับ นี่คือข้างหลังของหลวงพ่อบุญนะครับ เห็นไหมครับผม มีเหมือนกันหลายองค์อยู่นะหลวงพ่อบุญเนี่ย นี่หลวงพ่อบุญเหมือนกัน วัดเดียวกันนะครับ เก่ามากครับผมกล่องเก่าเก็บจนเก่าครับ ในข้างใน กล่องของหลวงพ่อบุญนี่ก็ยังมี พระนี่ครับ ทางนี้จะเป็นพระโซนลาดลีนะครับ จะมีสองวัดวัดวังมะนาวกับ วัดไผ่สะเดานะมั้ง และนี่เป็นเหรียญเทคนิค ใช่ไหม
ใช่หลายปีแล้วนะจำไม่ได้
เทคนิคเป็นอะไรพระอะไรนะ
พระวิษณุ
พระวิษณุครับ ของลาดลีนะครับผม เขาเก็บไว้ นี่ก็หลวงพ่อบุญอีกแล้วหลวงพ่อบุญนี่4 องค์แล้วเนี่ย
มันมีเอ้ย หลวงพ่อบุญกับหลวงพ่อบุตรนะ
บุตร
บุตรบุตรคือบุตรวัดไผ่สะเดาหลวงพ่อบุญนี่บุญวัดวังมะนาว
เนี่ยเราเบาอุณบุญนะ
นะ
อันนี้เป็นสิ่งคู่ มาจากวัด ช้างอะไรเนี่ย ไม่ใช่ช้าง
ตัวมันเล็ก
ช้างเหนือเหรอ และหลีใช่ไหม
อ่า ตัวมันเล็กเกินใช่ไหม
ใช่ไม่เล็กครับ ครับ สิ่งคู่สิ่งคู่ สิ่งเงินสิ่งทองครับ เขาจะมีโค้ดตอกอยู่ข้างล่างครับ หมดยังเอ่ย เจองูไหมเนี่ย
ระวังปวกกัดมือนะ
อันนี้สมเด็จอีกแล้ว อันนี้วัด ถ้ำทะลุ อันนี้สมเด็จของวัดถ้ำทะลุครับ
สามวัดแหละมีวังมะนาว วัดไผ่วัดถ้ำ
แต่
ก็โซนบ้านเรา
อันนี้เก็บไว้นานดูเนื้อครับ ดูข้างหลังครับ ข้างๆ ไม่รู้มันได้จะโดนน้ำแบบมันก็เลยบวม เก็บไว้ครับ เก่าเก็บ อันนี้ก็สมเด็จนะ สมเด็จเยอะจัง กับหัวอีกต่างหาก อันนี้วัด ตอนนี้วัดไผ่ดาว สมเด็จไผ่ดาวครับ สมเด็จไผ่ดาวก็หลุดมา3 องค์นะครับเนี่ย ไกลครับไกลหมดแล้ว อันนี้เป็น ชุดเลยครับ ไม่ใช่กองชุดนะพระเป็นชุด ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน วัดในนี่ วัดถ้ำทะลุ วัดถ้ำทะลุทำพระเป็นชุดออกมาด้วยเลยเนี่ย โอ้สวยอยู่ครับ ดูข้างในครับ ผมไม่รู้พระอะไรผมไม่คนเล่นพระหรอก ว่างๆครับเลยมาแบ่งปันกันชม เห็นไหมครับ มีเยอะครับ อยู่อีกกล่อง มีตัวอะไรไหมเอ่ย
มีตัวอะไรก็โยนมาทางนี้ไม่ได้โยนมาทางนี้
อันนี้วัดถ้ำทะลุดอนทราย อันนี้มีแต่กล่อง พระหาย นี่ก็มีแต่กล่องพระหาย บินไปไหนวะพระ เออ ตะปูครับไม่ใช่ตะปูเล่นของนะ พระก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่คือพระของพ่อตาก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดูพระของผมอีกยกกล้องขึ้นมานะ นี่เราจะมาดูพระผมกัน อันนี้ของพ่อตาก่อน อันนี้หลวงพ่อสุด วัดกาหลงครับ ปีเท่าไหร่นะแป๊บนะครับ ปี25ครับ มันเป็นรุ่น เสือหางยาวเห็นไหมครับ ไม่เห็นแต่กรอบมามันมืดแล้วด้วย มันมีไฟ อันนี้สมเด็จครับสมเด็จหลวงพ่อโต องค์โตๆเลยครับ แต่ผมไม่รู้พระแท้เปล่า แต่ถามว่าได้มานานไหมมันก็นานนะครับเพราะตอนตาให้มานะก็มันเป็น ห่อพลาสติกห่อไว้อยู่เป็นถุงกระดาษแล้วถุงพลาสติกห่อไว้ถุงพลาสติกเปื่อยแล้วครับผมเลยหากรอบมาใส่ แท้แท้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แท้แท้ผมว่าอยู่ที่ใจมากกว่า ใจแล้วว่าแท้มันก็แท้ครับ สวยไหมสวยอยู่นะครับ และนี้พระ สมเด็จ หน้าปกครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ อันนี้มาจากนครปฐมเกิดผมจำไม่ผิดนะ วัดบางยี่ขัน เนี่ย สมเด็จนะ มาจากวัดบางยี่ขันครับ ปี37ผมเกิด38แก่ผมปีนึง ยอด อันนี้ก็สมเด็จหลวงพ่อโตเหมือนกัน เป็นน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ องนี้สวยอยู่ครับ อันนี้มาจากวัดทางไหนไม่รู้กันนี่ปี41อ่อนกว่าผมอีก อันนี้กระตุด หลวงพ่อตัดครับวัดชัยนา
อัดกูด
เกิดกระตุดแล้วก็ตุดไงวัดชัยนาครับ และนี้เหรียญร5ร9ข้างหลังพุทธครับ เก็บไว้เก็บไว้ เยอะอยู่นะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้พระวัดไหนมั่ง แบบนี้เราจะหาพระเก่าๆให้ดู ไม่รู้นะเก่าสำหรับผมหรือใหม่สำหรับใครผมไม่รู้เหมือนกัน สมเด็จให้ดูดีกว่าสมเด็จเยอะอยู่
แต่ที่เขาว่าไงสมเด็จหมื่นองค์เจอองค์แท้องค์เดียว
เห็นไหม นี่กรอบแตกพระหายเยอะ พระชอบบิณฑบาตจังเลย
ใช่กะ
อันนี้พระพุทธรูปทรงม้าครับ เห็นไหม นี่ผมก็ได้มานานเลยนะ เลยไปใส่กรอบให้
พระมีเยอะถ้าใส่กรอบหมดนี่ก็เจ๊ง
เจ๊งครับ อันนี้มันเหรียญ เสาห้ามั้งเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะมีพระองค์น้อยๆล้อมรอบพระองค์กลางทีครับ สารพัดพระเลย พระนั่งพระยืนพระนอน ผมรู้เหมือนกันว่าพระอะไร อันนี้ไอ้ไข่ครับ
เพิ่งได้มาใหม่ ที่เพิ่งได้มาใหม่อะ
ใช่ใช่ อันนี้ผมเช่าของมาอีกทีผมยังเช่ามา300กว่าบาท ไอ้ไข่ไอ้ไข่ อันนี้นี่พระ ไอ้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีใครรู้ก็เมนบอกด้วยได้นะครับ กลางคืนแล้วผมมองกล้องอะคงจะมองไม่เห็นหรอก ให้ชมได้อยู่ครับ อันนี้เหรียญ1 บาทเหรียญครุฑครับ เอาไว้คล้องให้เมียเวลาขับรถไปไหนมาไหนอ๋อครุฑ5 บาท ปี35ครับ ว่าจะหาสมเด็จให้ดูสมเด็จก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย อันนี้มาจากอุตรดิตถ์ รุ่นพิเศษด้วยนะเนี่ย เห็นไหมครับ หลวงพ่ออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นพระผมไม่น่าเล่นกันนะครับ อันนี้หลวงพ่อโสธร โสธรหน้าหลังเลยครับ เนี่ยเป็นเนื้อเงินเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่พระตก อันนี้หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย เป็นพระแบบว่านั่ง อันนี้แล้วก็ทำมือแบบปัดออก แล้วข้างหลังเป็นรูป ขี่ม้าถือดาบครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิด รู้องค์ไหนบ้างก็ทักมาบอกได้นะครับ
มีเยอะแต่ไม่รู้
ใช่พระเยอะแต่ไม่รู้พระอันไหนบ้างมาจากไหนบ้าง อันนี้น่าจะเป็น เหรียญที่เขาทำมาอันนี้เปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เป็นเหรียญบาทครับสภาพเยินมาก ส่องออกตอนที่พระแตกออกพระไปไหนวะ ครับนี่สมเด็จ ไปใส่กรอบแล้วแตกเฉยเลย สวยเลยครับ จะเป็นเนื้อพวกเนื้อหินอ่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นสมเด็จรุ่นแบบว่าหูเขาจะโค้งๆหน่อยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าสมเด็จอะไร ฐานมันแตกไปสักหน่อยอย่างเงี้ยมองเห็นไม่เห็นหรอก ฐานมันแตกไป เก็บไว้ครับไปเลี่ยมแล้วแตกเฉยเลย ไอ้ร้านเลี่ยมก็ไม่รับผิดชอบไปด้วย นี่หลวงพ่อคูณครับ รูปหล่อหลวงพ่อคูณ ถ้าเกิดให้ดูมาจากวัดไหนนี่จบเลย ตัวหนังสือเล็กมาก นี่ก็รูปหล่อเหมือนกัน พระวัดไหนมั่งผมก็ไม่รู้ เอามาให้ดูเฉยๆเผื่อคนรู้ แล้วนี่สมเด็จ นี่ก็สมเด็จ แท้หรือปลอมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้างหลังเป็นรูปใบโพธิ์ น่าจะเป็นบาร์โค้ดของวัดใครวัดมันนะผมว่า อันนี้ก็สมเด็จเหมือนกัน สมเด็จจะเยอะ แท้จะน้อยปลอมมันจะเยอะ อันนี้ไม่รู้ว่าพระอะไรครับเนี่ย ข้างหลังก็ไม่มีอะไรบอกเลย อันนี้เหมือนเป็น ขี้ผึ้งหรือเป็นอะไรนี่เนี่ย ไม่ใช่ขี้ผึ้งครับไม่รู้เนื้ออะไรเหมือนกัน ก็สวยอยู่นะแปลกดิ ว่าจะไปใส่กรอบไม่มีปัจจัย เอาเรียบองค์ที่ว่ากรอบแตกไป อันนี้เขาเรียกพระอะไรมันเนี่ย เหมือนจะมีตอกกิ่งไว้ข้างท้ายนะ พระกิ่งว่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่สวยอยู่นะครับเนี่ย ครับ วันนี้ขอดูให้ดูแค่นี้ก่อนเลย ขอดูไปก็เท่านั้นเลยผมก็ไม่รู้พระอะไร ก็ชอบขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามอะไรด้วย ชอบก็มาเม้นบอกว่าชอบว่างๆผมก็ได้มาเปิดดูว่ามีพระอะไรมั่ง อันนี้ขอฝากนะครับ ฝากช่องด้วย TJ Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม
บ๊ายบาย